สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิดก็จะมาแนะนำนะคะ กระเป๋าดักทรัพย์เป็นกระเป๋าที่พี่นิดใช้เองนะคะ คือเรามีคลิปให้เรียนรู้ในวิธีการปรับโปรแกรมความคิดนะคะ
อะไรวะ ตับตำรวจ
แล้วก็ปรับจิตปรับใจนะคะ
ปรับห้าพันเหี้ย
ก็จะทำให้เรามีโชคดีมีโชคลาภนะคะ แล้วก็ทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปค่ะ อันดับแรกถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ
ทำไมต้องปรับห้าพันวะ
หรือโชคลาภไม่มีหรือ ไม่มีความสุขค่ะนะคะ
ตำรวจตำรวจบ้านตำรวจตำรวจมีคุณ
เรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรีค่ะยี่สิบเอ็ดวันนะคะ ลูกค้าดูแล้วก็จะทำให้ลูกค้า มีแต่ความโชคดีมีความสุขมั่งคั่งมากขึ้นทุกด้านของชีวิตค่ะ ไม่เชื่อนะคะ ขอ แอดไลน์มาขอ คลิปฟรีนะคะ กับพี่นิดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง นะคะ แล้วพี่นิดก็จะมาบอกว่ากระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยทำมาเพื่อกำกับจิต คนที่ได้ใช้นะคะ เพราะจะทำให้เรา คิดบวกแหละนะคะ แล้วทำให้เรามีความสุข สร้างความสุขด้วยตัวเราเอง จะทำให้เราโชคดีนะคะ มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปค่ะนะคะ ก็จะมีนะคะ ตัวหนังเนี่ยทำมาจากหนัง พี ยู นะคะ เกรด เอ นะคะ เปรียบเทียบกับแบรนด์เนมถูกมากค่ะนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เกือกม้า แล้วก็สัญลักษณ์มณีนพเก้าที่ไว้กำกับจิตเรานะคะ ใครที่ได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ ก็จะทำให้คุณคนที่ได้ใช้เนี่ยค่ะ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ คือคุณจะมีความสุขมากขึ้น นะคะ เพราะว่า คุณจะค้าขายดีแบบผิดหูผิดตา แตกต่างจากชาวบ้านชาวเมืองเขาแน่นอนค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ ถ้ามีกระเป๋าดักทรัพย์ไว้กำกับจิตนะคะ ใส่เงินได้ถึงสามแสนถึงสี่แสนเลยทีเดียวนะคะ ข้างในก็จะเป็นพรมสีแดงค่ะนะคะ บ่งบอกถึงความเฮงความปังที่คนจีนเขาถือกัน ชาวยุโรปจะรู้ว่าเกือกม้าเนี่ยมีความหมายดียังไงค่ะ ใครที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเกือกม้าค่ะ คุณ ทุกคนจะอยากได้ค่ะ จะอยากได้กระเป๋าดักทรัพย์ไปอยู่ด้วย หมายของ หินมณีนพเก้าเนี่ยค่ะ ความหมายดีมาก ใครที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องหินชอบหินมงคลนะคะ คู่ควรมากที่ท่าน คุ้มค่ากับราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ที่จะเอาไปอยู่ด้วยค่ะนะคะ คือถือกระเป๋าดักทรัพย์ไว้หัวใจคุณก็จะกล้าแกร่งมากขึ้น มีบารมีมากขึ้น ถือไปไหนก็ได้รับหน้าความนับหน้าถือตา เชื่อถือเชื่อมั่นเชื่อใจ และศรัทธาในตัวเรามากขึ้นค่ะนะคะ ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราดึงดูดการงานการเงินวิน น้องจะตื่นสุขภาพดีมากขึ้นค่ะ เมื่อเราจิตใจดีสุขภาพเราก็จะดีค่ะ เมื่อเราคิดบวกชีวิตเราก็จะดีขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบถาวรตลอดกาลค่ะเพื่อนๆ จะทำให้เราค้าขายดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายสบายๆ มั่งคั่งแบบถาวรค่ะนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าชีวิตคุณมันสุดทางแล้วนะคะ เรามีคลิปที่จะช่วยคุณให้คุณลองเรียนรู้ฟรีลองเชื่อดูนะคะ จะทำให้เราโช